สวัสดีครับ กับผมสิบโทอดิศรสโยธา เป็นกำลังพลของหน่วยกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ด วันนี้จะพาทุกท่านไปรู้จักกับกำลังพลของหน่วย ที่รับราชการที่จะประจำการมทบ เพื่อรอเกษียณอายุราชการ ไปฟังมุมมองความรู้สึกและประสบการณ์ในงานทำงานของท่าน ว่าท่านมีความรู้สึกอย่างไร ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว ไปกันเลยครับ
แถวตรง กระผมสิบโทพัฒนาชัยพลพงศ์เป็นสิบเวรกองร้อยกองบังคับการกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ในระหว่างปฏิบัติหน้าที่ในการปกติครับ
สวัสดีครับกำลังพลสังกัดกองร้อยกองบังคับการ ทุกนายนะครับ
มีประสบการณ์ไหนที่อยากจะจะบอกเล่า หรือประสบการณ์ไหนที่มีความรู้สึกว่าประทับใจมากในการทำงาน
ที่ผ่านมาในชีวิตในการปฏิบัติงานนั้น มีความภาคภูมิใจในการถวายงาน แด่องค์ วี วี ไอ พี เก้าหนึ่งแปด นะที่ตำหนัก วังสุโขทัย และที่ประทับใจมากที่สุดก็คือ ได้ติดยศร้อยโท กับพระหัตถ์ของ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สิบครับมีความประทับใจที่สุด
อ่าพี่เทพเนี่ยมีคติประจำใจอะไรในการทำงานในการปฏิบัติงานในการปกครองคน ในฐานะที่เป็นผู้บังคับหมู่
คติในการปฏิบัติงาน
ครับ
คือเราต้อง ทำตัวของเราเนี่ยเป็นตัวอย่างให้กับผู้ใต้บังคับบัญชาครับ หน้าที่ของผมเนี่ยคืออยู่ให้เขารักจากให้เขาคิดถึง ผมจะทำทุกอย่าง ให้ที่ให้กำลังพลเนี่ยมีความ รักหน่วยมีความรักกรมกองนะครับ เราจะทำยังไงให้เขารักหน่วยเราก็ต้องสร้าง สวัสดิการ ให้เขา สวัสดิการ จะด้านไหนด้านการ เจ็บป่วย หรือการเสียชีวิตกองร้อยก็ต้องมีสวัสดิการ เป็นเป็นเงินให้เขาคือจำนวนหนึ่งในกรอบของกองร้อยนะครับ
ครับกับผมร้อยโทสุพจน์สุขวงศ์ตำแหน่งนายทหารชำนาญงานกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดปัจจุบันดำรงตำแหน่งเจ้าหน้าที่ศูนย์การเรียนรู้ของกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดครับ ครับสมัยก่อนบริเวณนี้นะครับ มันไม่ได้ร่มรื่นแบบนี้นะครับเป็นเป็นพื้นดินที่แห้งแล้งนะครับ ท่านผู้ว่าพัน มีนโยบายให้ทำการปรับปรุงนะครับโดยให้กระผม นะครับไป ทำการอบรมนะครับ ตามหลักสูตรต่างๆที่กองทัพบกได้เปิดอบรมให้ ให้ความรู้แก่กำลังพลก็ได้นำมาใช้นะครับในบริเวณนี้ จะเห็นได้ว่าบริเวณนี้จะร่มรื่นที่สุดนะครับเนื่องจากว่าใช้ระยะเวลาในการปลูกมาเนี่ยประมาณสามปีครึ่ง นะครับ เห็นได้ว่าเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์เป็นปอดของกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะครับก็เป็น บรรยากาศที่ดีที่สุดนะครับในบริเวณของกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดครับ ครับสำหรับความประทับใจของกระผมนะครับ ก็ มีอยู่ด้วยกันสามเรื่องนะ เรื่องแรกนะครับก็ประทับใจในการเป็นวิทยากรของกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดให้ความรู้กับน้องๆที่กำลังจะปลดประจำการไปเกือบทุกรุ่นนะครับ จนรุ่นนี้เป็นรุ่นสุดท้ายของผมแล้วครับนะที่จะต้องให้ความรู้และนำไปใช้ได้จริง ครับสำหรับความประทับใจในเรื่องที่สองก็คือ เป็นชุดผู้ฝึกของโรงเรียนวิวัฒน์พลเมืองเกษตรโยธินนะครับได้รับคำ ชื่นชมจาก พระท่านองคมนตรีพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์นะครับ ที่ท่านได้มาตรวจเยี่ยมนะครับและท่านก็มีความประทับใจอยากให้เราฝึกทหารนะครับทหารใหม่ แบบ ที่ของพลสิบเอ็ดฝึกนะครับสร้างความประทับใจนะครับให้กับประชาชน และญาติญาติของ นักเรียนวิวัฒน์พลเมืองเกษตรโยธินทุกๆคนขอบพระคุณครับ ครับสำหรับความประทับใจ ครั้งสุดท้ายคือครั้งที่สามนะครับ ซึ่งเป็นเกียรติถือว่าเป็นเกียรติยศ นะครับและศักดิ์ศรีของผม คือ การเป็นผู้ช่วยผู้ฝึกนะครับ ได้รับ โล่ รางวัลจาก ท่านผู้บัญชาการทหารบกในการฝึกทหารใหม่ นะครับ ครับสำหรับสิ่งสุดท้ายที่ขอฝาก นะ ให้กับน้องๆนะครับ คือหนึ่งการตรงต่อเวลา นะครับ สองนะครับรับคำสั่งทำทันทีทำดีที่สุด นะครับของผู้บังคับบัญชาสามอยากให้พวกเรานะครับร้อยใจให้เป็นหนึ่ง ขอบพระคุณครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับ หลังจากที่เราได้รู้จักกับทั้งสองท่านแล้ว ผมเชื่อว่าวันหนึ่งที่เราจะต้องเกษียณอายุราชการ ความรู้สึกก็คงจะใจหายเหมือนกันนะครับ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราทุกคนเนี่ย จะเก็บเกี่ยวเอาประสบการณ์ของทั้งสองท่านมาปรับปรุงมาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ในอาชีพรับราชการทหารต่อไปครับ ขอบคุณครับ